สวัสดีครับ พบกับผมสุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์ ประกาศข่าวด่วนวันนี้ช็อกวงการตลาดรถกระบะเมืองไทย กับยอดจองยอดขายอีซูซุทะลุทะลวงรถขาดอย่างที่เพื่อนๆได้ฟังข่าวกันมา แต่บอกได้เลยนะครับทำไมถึงรถขาด เพราะว่ายอดขายยอดจองเราดีมาก ลูกค้าที่รอรถอยู่ ขอให้ลูกค้าอย่าแตกตื่น เรากำลังเร่งการผลิตเพื่อส่งมอบให้ทันตามฤกษ์และตามเวลาที่ลูกค้ากำหนด ท่านใดไม่ทัน เราก็ยังพยายามเร่งรถให้คุณอยู่ อย่าเพิ่งน้อยใจหรือตัดใจจากเรา ทางเราอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีไม่นิ่งนอนใจ เร่งนะครับในส่วนของยอดจองยอดขายเพื่อขอกำลังผลิตจากทางอีซูซุมอเตอร์ให้ได้รถมาทันความต้องการของลูกค้า อย่าลืมนะครับ อย่าเพิ่งตัดใจโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้มีที่นี่ที่เดียวที่อีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีเท่านั้น สุพจน์คนน่ารักรายงานสำนักงานข่าวจาก TK